ฮ่องกงไข้หวัดใหญ่พุ่ง สี่ สัปดาห์แรกของปีดับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ราย สำนักข่าวฮ่องกงรายงานว่ามีคำเตือนเกี่ยวกับการระบาดของไข้หวัดใหญ่ในฮ่องกง พบผู้ป่วยอาการ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ราย และตุยแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ราย ภายใน สี่ สัปดาห์แรกของปี สองพันยี่สิบห้า โดยผู้ป่วยส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยสูงอายุที่ไม่ได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ทางการเร่งกระตุ้นให้ประชาชนเข้ารับวัคซีน และปฏิบัติตามมาตราป้องกันส่วนบุคคล หลังกรณีข่าวนักแสดงต้าเอสตุยเพราะไข้หวัดใหญ่ และข้อมูลศูนย์ควบคุมสุขภาพของฮ่องกงเนี่ยยังแจ้งว่า ตัวเลขผู้ป่วยร้ายแรงในปีนี้สูงกว่าในปีที่ผ่านมา และคาดว่าจะสูงขึ้นไปอีกเรื่อยๆ เนื่องจากการแพร่ระบาดยังคงรุนแรงและแพร่กระจายไปทั่วโลก และน้ำพึ่งคิดว่าเร็วๆนี้ในไทยเนี่ยจะมีผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ ใครที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเนี่ยแนะนำให้สวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อเป็นการป้องกันนะคะ หรือใครที่รับวัคซีนแล้วก็ควรจะสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อนค่ะ เพราะการฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ได้ป้องกันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ และ Wallias หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ สาม ชั้นของเราสามารถป้องกันไวรัสแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใครที่ยังไม่มีเนี่ยแนะนำว่าให้กดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะคะ รีบซื้อรีบตุนก่อนสินค้าหมด เสียเงินป้องกันตัวดีกว่าเสียเงินรักษาตัวในวันที่สายไปแล้วนะคะ